ทำไมวิ่งมายังไม่ถึงอีกเนี่ยแกพาฉันมาผิดทางหรือเปล่าฮะ ไม่ใจเย็นๆสิใจเย็นไหมปีใหม่ปีใหม่
โว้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  โบ
โบคุณเป็นอะไรใครทำอะไรโบ โบ โบโบโบไม่เป็นไรเลยนะพงอยู่นี่แล้ว พงจะช่วยโบเอง พงจะพาโบกลับกรุงเทพ
ปล่อยมือจากเมียฉันเดี๋ยวนี้
โบสลบ คนที่นี่ต้องทำร้ายโบแน่ๆ ผมจะพาโบกลับ
แล้วแกมีสิทธิ์อะไร นี่มันเมียฉัน
เมียเหรอ ผมจะบอกให้โบรู้ ว่าพี่เนี่ยหลอกโบ
ฉันจะนับ1 ถึง 3นะ
พี่ไม่กล้าหรอก ถ้าพี่ฆ่าผม นี่ก็ต้องเป็นไม่
แล้วแกคิดเหรอ ว่าถ้านีรู้ว่าแกตัวเมียฉันไปนี่จะปล่อยแก น้องสาวฉันมันก็ไม่ต่างจากฉันนักหรอก เพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้น้องสาวฉันกลายเป็นฆาตกร ฉันจะยอมเสียสละเอง 1 2แกกลับไปหานีซะ ใช้ความปิ้นปล้อนของแก พูดอะไรก็ได้เพื่อทำให้นีสบายใจ แต่ถ้าแกพูดในสิ่งที่นีไม่ควรรู้ ฉันจะทรมานผู้หญิงคนนี้เป็นการตอบแทน ให้หนักยิ่งกว่าที่น้องสาวฉันเจอหลายสิบเท่าเลย
พี่ทศ ทำแบบนี้มันไม่แมนเลยนะ
ไม่แมนเหรอฮะ ฮะ นี่ เฮ้ย คนที่แกต้องรักและดูแลคือนีจำเอาไว้ แล้วไปพ้นจากหน้าฉันเลยนะ ไม่งั้นฉันจับแกฝังไว้ที่นี่แน่ โบ โบ
BUGABOOTV_PREMIUM